สวัสดีครับ กับสุรไกรlight & sound ครับ ห่างหายไปนานครับวันนี้ จะมาพูดถึงเรื่อง อุปสรรค ของคนทำเครื่องเสียงนะครับ ทำเวทีนะครับ ก็ขออภัยด้วยครับห่างหายไปนานเลยเป็นเดือน <laughs> ไม่มีงานนะครับไม่มีงานดนตรีเข้ามาแล้วก็งานประจำก็เยอะครับงานประจำ ช่วงนี้อยู่ในช่วงเลือกตั้งของผู้ว่ากทมนะครับ ทางผู้ลงสมัครก็จะส่งเอกสารแนะนำตัวครับแล้วก็ ทางสำนักงานเขตก็จะส่งพวกบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งเข้ามาครับงานก็เลยเยอะครับก็เลยไม่มีเวลาที่จะได้ ถ่ายทำคอนเทนต์ขึ้นมานะครับ ครับวันนี้ มาพูดถึงเรื่องอุปสรรคนะครับ ผมอาศัยอยู่เป็นชุมชนใหญ่นะครับ เป็นเอื้ออาทรครับ41ตึก เนี่ยครับงาน41ตึกนี้ก็ผู้อาศัยก็เยอะอยู่ครับ นะครับ พอดีทางเจ้าหน้าที่เขามาขอ ว่าจะเรียกที่ส่วนกลางคืนนะครับก็เลย เราต้องขยับเราต้องย้ายสิ่งของนะครับ เป็นทัดนะครับ ทัดทั้งหมดก็ผมมีอยู่11ท่อนนะครับ11ท่อนมั้ง12ท่อนครับ มีไม้อยู่14แผ่นมีขาด้วยครับ เราต้องย้ายออกนะครับ ก็คงจะเหลือไปใช้แค่นี้หน่อยๆครับส่วนหนึ่งก็ไปเก็บไว้อีกที่หนึ่งครับ เอาไปพักไว้ก่อนส่วนที่ไม่ได้ใช้ก็ เที่ยวที่แล้วเราก็ขนไปแล้วครับ เที่ยวที่แล้วขนไปส่วนหนึ่งแล้ว เที่ยวนี้ก็ ยังเหลือพวกนี้ครับพวกคานพวกนี้ ก็จะเก็บไปทำ หลังคาบ้างทำกระทงกระท่อมบ้างครับจะเหลือไว้ส่วนที่จำเป็นจริงๆที่เอาไว้ใช้นะครับ ก็ยังทำอยู่นะครับเวทีก็ยังทำอยู่แต่อาจจะไม่ได้ ไซส์ก็ ประมาณมันมีไม้อยู่14แผ่นนะครับไซส์ประมาณนี้นะครับ ก็จะเอาไว้ ใช้ส่วนหนึ่งนะครับไปอีกอย่างหนึ่งครับแรงงานด้วยนะครับ แรงงานที่เรา เมื่อก่อนก็พอมีช่วยกันนะครับมีแต่ เพื่อนญาติครับเพื่อนๆแล้วก็ พี่น้องครับช่วยกันทำตอนนี้ แรงงานไม่มีแล้วครับแรงงานหายากครับต่างคนก็ต่าง ทำมาหากินกันนะครับ ถ้าไม่มีใจรักมันก็ทำลำบากนะครับส่วนคนที่ ควรจะฝึกได้แต่ละคนเนี่ยก็ ไม่ใช่ฝึกนะครับก็กว่าจะรู้งานน่ะก็ เอาเรื่องอยู่ครับแต่ละคนอย่างน้อยต้องมี 4-5 งานขึ้นครับถึงจะรู้ว่า เซตอย่างนี้วางอย่างนี้ครับ ก็เป็นอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับแรงงานนะครับ ช่วงนี้ก็ โควิดยังระบาดอยู่ ครับเดี๋ยวไปดูกัน เราจะย้ายของย้ายอะไรก็ทยอยย้ายกันเรื่อยๆครับ ไปดูกันครับ แย่เข้าไปเลย ได้ไหม ได้ นั่นแหละ มันได้กี่ตัว สามสี่ตัว
อ่ะ เปิด เปิด
ช้า ครับหลังจากที่ เอาเหล็กไปลงไปแล้วก็มีของมาส่งครับเป็น ตัวนี้ครับ มีของมาส่ง ครับเป็นอะไรเรามาดูกันครับ ห้ามโยน เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูกัน ดูซิว่าเป็นอะไรครับแกะมา แพ็คเป็นแหลกเลยครับ กล่องมาเลย นี่ครับผู้ส่ง ซีลอย่างดีเลยครับกันน้ำร้อยเลยครับ ตรงนี้ แกะดูกันครับ
ไปรษณีย์หยุดไหมถูกไรวันนี้
หยุดแผนกผมครับ
ไม่ใช่เอาจริงๆเลยวันเนี้ยไปรษณีย์ไม่หยุดนี่
ตอนนี้ หยุดครับ
แล้ววิสาหกิจหยุดเหรอวันนี้
ครับ ผมก็งงอยู่
ปกติมันไม่เคยหยุดนะ แบงค์มันหยุดหรือเปล่าว่างี้
ไม่รู้กัน
ปกติวันพืชเนี่ยพวกรัฐวิสาหกิจไม่หยุด นี่เขาตัดไว้ใหญ่ ออกดอกโตไวนะ
เหล็กเป็นคอมแพคนะครับแต่พื้นผิวน่าจะเป็น อะไรอะเป็น อะไร PVC หรือสักอย่างครับ ถ้าแหลกที่ราคาสูงหน่อยพื้นผิวนี้จะเป็นไฟเบอร์นะครับ นี่เจ้าของก็ใช้แบบนี้ก็โอเคครับ เปิดกันเลยตะตานโอ้โห Packing มาอย่างดีเลยครับ สภาพสวย ถือว่าเจ้าของรักษาของดีมาก เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่เรามาปัดฝุ่นกัน ของเดิมผมใช้ T20 อยู่ ตัวนี้เป็น T2208 นะครับ สภาพสวยครับ ซีลมาอย่างดี นี่นะ โอ้ มีคู่มือมาด้วย สายไฟ ตัวนี้นะครับเจ้าของเดิมบอกว่า ซื้อมาได้2 ปี พอติดโควิดก็อยู่ในแหลกตลอดนะครับ อยู่ในแหลกตลอดถือว่ารักษาของดีมาก มาดูกัน <laughs> ดูปฏิจอยไม่ออกครับ ตัวนี้มีกี่ input 19 20ครับ20 input
ปิดน้ำในแท้ง
mono 16 mono 16มีสเตอร์ 4 สเตอร์2 เป็น 4
ฝั่งนู้นไปล้นแท้งมาแล้ว น้ำท่วมหลังตึกไปแล้ว
แจ็คคอมโพตัวนี้ ต่างจากตัว T20 นะครับตัวนี้ T20 จะใช้อีกรุ่นหนึ่งตัวนี้ นี่ ตัวนี้ เดี๋ยวมาเทส ดูครับเพราะว่ารุ่นนี้ มันเป็น ต่อมาจากรุ่น T20 ครับ ก็ หน้าตาก็ใกล้เคียงดู เสียบไฟตรงไหนเอ่ยตรงนี้ เปิดสวิตช์ตรงนี้ ตึ๊บ นี่ครับเครื่องออนครับเครื่องจะรันมา รอโหลด นี่ครับโหลดมาแล้ว มาครับหน้าตาก็จะคล้ายๆกับ นี่ทัชสกรีนครับใช้ได้ นิ้วหมดเลย หน้าตาก็จะคล้ายๆกับ T20 นะครับ ดู Channel 1 นิ้วไว้มันจะมี EQ SSD Comper EQ PEQ ตรงนี้ครับ Effect 1 Effect 2ไม่ใช่ Set นี่ครับ มี Get ครับ มี EQ นี่ครับ ก็โอเค ทัชสกรีนใช้ได้เลยเอา Channel 1แต่ front ไม่เหมือน T20 นะครับ front ตัวนี้ไม่แน่ใจว่า อัปเดตไหมบ้าง ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูลูกเล่นกันให้ดู ครับเบื้องต้นก็จะประมาณนี้เดี๋ยว จะมา ทดลองใช้ครับ อีก หนึ่งคลิปนี้ก็ หลังจากที่เราลงเวทีลงอะไรลงแล้วก็คงจะเหลือไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเก็บของก่อนครับ เดี๋ยวจะมาดูว่ามันแตกต่างจากรุ่นที่แล้วยังไงใช้งานยังไงนะครับ ครับผม สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยววันที่15เจอกันครับมีงาน
งั้นเอาหัวขึ้นนี้เลย นี่ครับวันนี้เลยคืนนะ ทางเรื่องหกนั้นเอาหัวขึ้นนี้เลย เนี่ยขึ้นแค่นี้เลย ตรงนี้เทคยังไงเสีย ไม่เลยไม่น้อย